สวัสดีครับเพื่อนๆ ไขควงไฟฟ้าครับเวลากดแล้วมีควันขึ้นเหม็นกลิ่นไหม้ซ่อมได้ไหมซ่อมได้ไม่ยากครับ ขั้นแรกนะครับเอาแบตเตอรี่ออกก่อน ไขควงไฟฟ้านะครับจะมีเหล็กเล็กๆ2อันอยู่ตรงนี้ มันเอาไว้ล็อกไม่ให้เปิดออก แล้วก็แกะน็อตได้เลย นี่ตัวที่เสียมันคือมอเตอร์ตัวนี้ ซึ่งมอเตอร์ตัวนี้ก็สามารถ แกะมาได้ง่ายๆด้วยการใช้ไขควง ของเดิมอ่ะเขามีการ เอาปากกาขีดเอาไว้เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้ต่อตรงนี้นะถ้าเกิดเขาไม่มีขีดไว้เราขีดเองก็ได้นะฮะประกอบกับจะได้ตรงจุดที่กำหนด นี่อันนี้วางไว้ นี่คือมอเตอร์ที่เราจะเปลี่ยน ผมอาจจะชอบเรียงน็อตตามลำดับเวลา จะได้รู้ว่าชุดนี้ถอดมาก่อนชุดนี้ถอดมาตามมาและชุดนี้ถอดหลังสุด เวลาใส่กลับเนี่ยจะได้ไม่หลงน็อต เวลาไปซื้อมอเตอร์นะครับมันก็จะมีรุ่นเขียนว่า RS 550S 12 โวลต์ เราก็ไปซื้อ RS 550 มา เฟืองเป็นแบบอันนี้เป็นแบบ 7 เฟือง โดยปกติแล้วก็จะมี 6 เฟือง 9 เฟือง 12 เฟือง 7 เฟืองเนี่ยหาได้ยาก เพราะฉะนั้นผมก็ไปหามอเตอร์ใหม่มาผมก็ไปหาแบบ ไม่มีเฟืองมาแต่ถ้าเกิดใครสามารถหาเฟืองตรงกันได้ 9 เฟือง 12 เฟืองตรงกันได้ อันนั้นก็ง่ายหน่อย จุดสังเกตครับ เขาจะมี จุดมาให้เขาจะมีจุดมาให้ ให้รู้ว่าขั้วนี้กับขั้วอันเดียวกันเราก็จะต่อขั้วแดงอันนี้นะ ขั้วดำต่อกันนี้เราก็จะแกะมอเตอร์เก่าออกนะครับ นี่คือของเดิมนะครับ เราจะย้ายเฟืองจากอันนี้มาใส่อันนี้ วิธีการก็คือเอาคีมมัน เราก็ได้เฟืองออกมาแล้วเราก็มาใส่ในอันใหม่แทน จะค่อยๆเพรสมัน กดมันเข้าไป เรียบร้อย มอเตอร์ใหม่มาแล้วเราก็จะใส่ทุกอย่างกลับเข้าไปเริ่มจาก เอาท่อหด ใส่ไว้สำหรับ พันสายไฟ จากนั้นก็ประกอบทุกอย่างกลับเข้าไป แค่นี้ครับ เปลี่ยนมอเตอร์ซะอันละประมาณ 200-300 บาท แล้วก็ได้ไขควงไฟฟ้ากลับมาใช้ได้ดีเหมือนเดิม แม่น